ไปถ่าย part 2ต่อ <laughs> ถ่าย2 part ติดกันเงี้ยแหละ
ศัลยกรรม
ล็อก
สายศัลยกรรม
I'm very impressed at how you've taken to the unique nature of our
เปลี่ยนหัวไอ้เหี้ย
โอ้โห
facility.
นี่เรามาถึงยุคที่เราเปลี่ยนหัวคนได้แล้วเหรอเพื่อน
ไม่ใช่อันนี้กูพูดผิด
ไม่ใช่ อ๋อเปลี่ยนไส้
อ๋อโอเค แต่เราไม่ไปเข้าไปไม่ได้
วิเชียน คือยังไงอ่ะส่งให้บ๊อบมาเอาเองได้ไหมแบบส่งไปทางช่องนั้นนะให้บ๊อบมาเอาเอง ได้ไหมวะ
เฮ้ย อันนี้สิจำเป็น
<laughs> ที่จะเอ้ย
เนี่ยจำเป็นแน่นอนเลย
เอาทำอะไรทุบหัวตัวเอง เหมือนว่าจะต้องมีคนอยู่ฝั่งนี้ไปกูว่านะ
I guess you'll need an arm to get through here.
ไปหาแขนดูดิ
Ah, this place is a mess.
เฮ้ย
This is so embarrassing. Julian?
ในห้องเย็นเมื่อกี้
มันต้องใช้แขน
ห้องเย็นห้องเย็น
โอเคมาอ้าวมีแขนโอเคทิ้งไป
<laughs> เราต้องมาใส่ไหมหรือเปลี่ยนไหมหรือว่าเราไปนู่นเลย
ไป ใส่โน่นใส่โน่นไปใส่โน่นเลย
ผิดไอ้เหี้ยปิดห้อง แล้วถามจริงมึงเป็นหมอภาษาอะไรเนี่ยมึงมีแขนมึง แขนมึงสามารถยกได้ข้างเดียวเหรอ
Ah,
ตัวนี้เป็นโลกรรมยอด เลย
my dear brother's old office.
เฮ้ยโอ้โหเครื่องพิมพ์ดีด save เกมปั๊บ <laughs> RE เฮ้ยฮอทดอกไอ้นี่จะเป็นแน่นอน มึงหยิบแพทหยิบแพทหยิบฮอทดอกมึงยังหยิบลำบากเลยอะ กินได้ไหมเนี่ย เอาไปให้คนไข้ได้ไหมอะ
โอเค
ให้แป๊ะกูไปให้คนไข้ด้วยเหี้ย
Looks like Bob's been wrestling combine harvesters again. <laughs>
เฮ้ยแป๊ะกูฝากฮอทดอกให้คนไข้ได้ไหม
เอาไปยัดปากก่อนดีกว่า เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแขนขอแขนซ้าย
ให้หาย
ไม่ทำ
กูมาอย่าง
เราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนแขนซ้ายขาขวาแล้วก็
ไอ้เหี้ย
ให้ใหญ่นะเว้ยเพื่อน
<laughs>
สนใจรับพยาบาลไหมคะ
พี่ฟิวครับ
ไม่
เอ๊ะไอดิสเหรอ
จื้อ
ไหนวะไอ้ ตอนกูเข้ามามันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยจะเอาแต่มึงผลักกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยแจ้มึงหยิบแขนซ้ายไปเว้ยเดี๋ยวกูหยิบขาขวาเอง
Oh, I'm sorry to report that this area is not set up as
เอ้ย วันนี้มีพยาบาลเหรอ
เออเท่าไหร่เลือก1,600
intended. I'm afraid you'll need to improvise.
เนี่ย แล้วเราไม่มี
ถ้ากูจะเอาแขน ไม่เราต้องไปถอดแขนมาก่อนไว้แจ้
เอาฮอทดอกไปกัน
เราต้องไปถอดแขนมันก่อนไว้แจ้นี่
เอาฮอทดอกไปก่อนนะ
ยาห้ามเลือดที่สามารถเก็บได้ตามพื้นมา
นู่นก็มี
เดี๋ยว
เห็นเครื่องนี้ไหม
ไอ้แจ้มึงเตรียมดึงแขนนะเว้ยเตรียมดึงแขนนะ
ไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
เร็ว มึงมาดึงแขนดิ
ข้างไหน ข้างไหนข้างไหน
เร็วข้างซ้ายข้างซ้าย
ซ้ายเหรอนี่เปลี่ยนขวานะมันบอกให้เปลี่ยนขวาเนี่ย
สวัสดีคนติ
ทำไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัส
ข้างขวาใช่ไม่ใช่
หมอบ๊อบ
ขวาดิ
ข้างซ้ายแขน
เออซ้ายมันแต่มองมุมนี้มันขวากูนี่หว่าไอสัตว์เอ้า ยี่
ดึง
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยนี่มันชิบหายการแพทย์เนี่ยว่ะ
ฆาตกร simulator ไอ้เหี้ย
โอเคตอนนี้บ๊อบเลือดหยุดไหลแล้ว ต่อไปก็ขาสินะ
กูว่ามันไม่มีแขนแน่เลือดไหลมากกว่าไอ้เหี้ยเอา
ไปเลย
ไอ้สัส เออไอ้เจ๊มันโดนดิ
กูถ่ายคลิปอยู่นะมึงรู้ไหม แปะเอ้ากูส่งให้แล้ว
บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบจะต้องปลอดภัยนะเว้ยบ๊อบได้ยินไหม
เอาไป แปะ อยู่นี่
ได้ยินไหมบ๊อบ
มึงเห็นกูไหมเนี่ย เห็นช่องนี้ไหมตรงช่องเนี่ยเห็นข้างล่างมองมาข้างล่าง
ไหนวะ
ช่องข้างล่าง หันหลังมา ข้างๆซ้ายหน่อยเออเนี่ย
เจ๊ทำเหี้ยตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนผีช่องแอร์เลยไอ้สัตว์
กูส่งแขนให้มึงเนี่ยเอาแขนไป
แขนได้เลยเพื่อน แขนต่อตรงไหนขา
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเผื่อนผีช่องแอร์เลย
ต่อตรงหัวมั้งไอ้เหี้ยมึงถามว่าแขนต่อตรงไหน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเอาขามึงเห็นขาเน่าๆอันนี้ไปเอาไปเปลี่ยนขาเลย กูถอดออกมาแล้ว
มึงถามกูว่า แขนต่อตรงไหนต่อตรงหัวมั้งไอ้สัตว์ นี่กูกำลังถ่ายคลิปอยู่นะขอให้ทุกคนบอกให้รู้ไว้
แล้วนายจะต้องปลอดภัยไหมบ๊อบ
อือ
นายต้องปลอดภัย ยี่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 
กูถ่ายคลิปไป2คลิปแล้วเนี่ย ในคลิปที่2ถ่ายดองๆไว้
เฮ้ยแจ้กูเอาค้อนไว้ไหนวะ
อ่ะกูส่งไปนะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวกูไปเอาค้อนก่อน
ขี้เกี ยจกดค้างไอ้เหี้ย
การแพทย์ที่ดี ต้องมีค้อน
มึงต้องทุบเอาไส้มันออกมาอยู่แล้ว
การแพทย์ที่ดีต้องใช้ค้อน
เล่นไหนเนี่ย
ฮะ
ซื้อใน Steam เหรอ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่พี่ซื้อใน Steam มา
กูเล่นใน29 บาท
การแพทย์ที่ดีต้องใช้
ไอ้เหี้ยขามันหลุดต่อไม่สนิทโอเค เอ้าอะไรวะต่อแล้วก็หลุด
อ้าว
what
เฮ้ยแจ้บ๊อบเลือดกำลังจะไหลตายแล้วเว้ย
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ทำไมมันต่อไม่ได้วะทำไมกัน อ่ะ โอเคแล้วนะ โอเคนะ เออแค่นั้นแหละเหี้ย
เพิ่ม เพิ่มเลือดให้บ๊อบดิ เพิ่มเลือดให้บ๊อบก่อน
เมาส์มึงเนี่ยเล่นกูหลายรอบแล้วแปะเมาส์มึง แล้วมึงไปทิมไปตรงนั้น <laughs> มึงทิมถูกจุดมาก ทิมตรงไส้ ที่ไม่โดนให้ที่โดน <laughs> โคตรเหี้ยเลยให้ตายเดี๋ยว เกมเหี้ยเลยเนี่ย ชิบหายการแพทย์
นี่ไงเลือดบ๊อบมี2,000แล้ว ต่อไปก็ได้เวลาทุบ
เอาเลยเดี๋ยวกูจะรอรับไส้ เอาไปไม่ได้ติด อีเวนเปิด ข้างหนึ่งแม่งเป็นโปลิโอจริงเลย กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยแต่อีกข้าง
ได้เวลาทุบแล้วบ๊อบ
เดี๋ยวแล้วมึงส่งมาให้กู กูจะเป็นผีอยู่ตรงนี้เกาะกระจก <laughs> เรามาดูความโรคจิตของไอ้แป๊ะกันนะ <laughs> มึงโยนของ
อ๋อ
<laughs> ดู
เอาแล้วนะบ๊อบ
มาดูความโรคจิตของมึง แอบดูความโรคจิตของมึง
ถึงกระดูกไปบ๊อบ
นึกภาพว่าแบบกูเป็นถ้ากูเป็นคนถ้ากูแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ากูเป็นญาติคนไข้
เฮ้ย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 
แล้วกูมาแอบมองเห็นแล้วมึง
เอ้า เฮ้ยไส้เว้ยเพื่อนแจ้สิ่งไส้
มา
ไส้ ก็แต่ยา อยู่ไหนวะ โอเค อ้าว ชิบหายแล้วเลือดเลือด
ไส้ โคตรพลาสติกพลาสติก
เลือดไม่หยุดไหลว่ะ
ไอ้แปะเอาไปเอาไส้ไปเพื่อนส่งไปแล้ว ส่งไส้ไปแล้ว
เลือดหยุดไหลแล้ว มึงรู้เปล่าว่าบ๊อบไม่จำเป็นต้องมี สิ่ง อย่างอื่นในชีวิตหรอกเลยปงปอดไม่จำเป็นหรอก ใครเขาใช้กันบ๊อบ
เนี่ยมึงลองถาม
มาออกมา
เนี่ยมึงลองถามคนในนี้ตัวนี้ก็ได้ว่าคนเรามันต้องใช้ไหมอ่ะ
บ๊อบดูนี่สิ นี่ไงไส้ใหม่ของนาย
อะไรอ่ะตับเหรอ
ไม่นี่คือลำไส้ใหญ่ของนายบ๊อบดมไม่ชื่น
อืม
เฮ้ย
ใจก่อนที่มันจะเข้าไปในร่างกายนายบ๊อบ ดมเข้าไปสิ
โคตรโรคจิต
ดมไปอีก
ชุดมึงโรคจิตแย่แล้วไอ้เหี้ยชุดมึงก็โรคจิตแย่อยู่แล้ว
ดมไป ดมไปอีกเยอะๆสดชื่น
อ่ะ
อืมเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอาฮอทดอก ถ้าเกิดว่ากูเอาฮอทดอกใส่แทงจะผ่านไหม
นี่ มึงรู้จักคำว่า
<laughs>
ยำไหมยำก่อนส่งงาน
ทุบทุบทุบ <laughs> ทุบลำไส้ใหญ่ มึงดูความโรคจิตของมันดิ เสียดายกูไลฟ์สดของกูเอ้ยกูถ่ายอันนี้ของกูอยู่
เอา อืม
ไลฟ์สดไปได้
อืม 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 กวาด
ติด <laughs> ไม่ติดคอน
เตะด้วยอืม เตะด้วย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ก็ได้ที่ดึงหัวบ๊อบออก
กูแช่เย็นด้วยอ่ะ อืม
มันไหมอะสนุกไหมอะ สนุกแหละอะ
โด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  โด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  เอ้ยมึงเอาฮอทดอกออกดิ
น้ำแข็งมันนี่น้ำแข็งแห้งเลยสัตว์ควันขนาดนั้น
เอ้ยมึงมาเอาฮอทดอกออกดิ อ้าว ไส้หายไปแล้ว
จะยังไงให้ไม่โดนขา
มีเบงมีเบงมีเบง
จะยังไงไม่โดนขา ไอสัตว์กูยังบอกอยู่ว่าจับไงไม่ให้โดนจับยังไงไม่ให้โดนขามัน
ชิบหายแล้วแจ้
เฮ้ยกูจะจับไส้ออกไป เฮ้ย มือมึงเป็นอะไร
โอเคแจ้บ๊อบตายแล้ว
ไม่นะ
เหี้ย บ๊อบตายแล้วเว้ย
ตายแก้ว
บ๊อบมันสิ้นชีพไปแล้ว
โอเคจบคลิป part 2เถอะไอสัตว์